สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Builder Simulator นะครับ ก็วันนี้เราก็เหลืออีก2 Contract เนาะ แต่ไม่รู้ว่า Contract ไหนนะครับ จะนานหรือว่าจะเร็วนะครับ อ่ะ มา ลองดูก่อนนะ ถ้า Contract แต่ละ Contract มันไม่นานนะ Builder Simulator นะครับ ก็จะจบใน part นี้เลยนะครับ
Partner, I have two messages for you.
แต่มาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้บอกให้
One bad
buy Windows แล้วก็
and one not so bad. Which one do you want to hear first?
หน้าต่าง หน้าต่างก็ Windows แหละ
I'll make this decision for you.
Windows และ Door นะครับ
Firstly, because of the last windstorm, there is a problem with a lot of houses. This means we have a huge amount of work, and I'm lazy.
เอาทีชั้นเนาะ
The second news is that we have a new test.
ชั้นล่าง 1 2
Client needs this building to be completed as fast as we can.
3 4 5 6 7
He does not want what is already on the plot to be further damaged.
8 9 10 11 12 13
It shouldn't be a problem for a skillful builder like you.
13 ประตู1นะครับ ด้านล่างเนาะ เอาแค่ด้านล่างก่อนแล้วกันเนาะโอเค ประตู1ปึ๊บ สีนี้แหละ แล้วก็หน้าต่าง 13 อัน โอ้โห อย่างเยอะเลย บอกเลยว่างานนี้เหนื่อยครับผม เหนื่อยในการขันสกรูนี่แหละ เพราะว่ามันขันเสร็จแล้วมันต้องอันนี้ด้วยนะ มันต้องใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะใส่พุกใส่อะไรของมันสักอย่างอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ใส่ลิ้น เราก็ต้องไปจัดระดับขอบหน้าต่างอีก โอ้ กว่าจะจบ หมายถึงว่ากว่าจะเสร็จเนี่ย เฉพาะหน้าต่างเนี่ย กว่าจะเสร็จ อย่าลืมว่ายังเหลือข้างบนนะครับ ยังเหลือข้างบนอีก อย่างเยอะเลย สู้ๆอ่ะ โอเค เดี๋ยว ก่อนที่จะขึ้นชั้น2เราก็ไขสกรูเลยเนาะ อันนี้ประตูเอาให้จบก่อน บานเดียวเอง จบแล้วประตู1บาน ปิดด้วย 1 2 11 12มันจะยากตรงใส่ลิ้นนี่แหละ ปึ๊บ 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 เห็นไหมมันใส่ได้ทีละอันอะ โอเค ชั้น1เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้น2กันต่อเลยนะครับโอ้ยเข้าประตูสิ ตอนนี้ยังเป็นบันไดแบบปีนอยู่เนาะ โอเค ชั้น2ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 หน้าต่าง8บานเนาะ อันนี้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 8 บาน แต่เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะว่าไม้ทำอะไรอีกครับ เพราะว่าไม้ทำจนเสร็จเปล่า น่าจะทาทรงทาสีอะไรด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็รอดู ทีนี้ก็ไขสกรู โอเค โอเค แล้วก็ใส่ลิ้นต่อ มาลุ้นกันนะว่าหลังจาก ใส่ลิ้นอะไรเสร็จแล้วพวกนี้ มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องตั้งนั่งร้านปะ เพราะว่าตอนนี้ขอบหน้าต่างชั้น2มันต้องไอ้นี้ด้วยอ่ะ ต้องจัดการให้มันตรงด้วยอ่ะ ดู อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะจัดข้างในก่อนนะ จัด ไอเนี้ยเนี่ยข้างในก่อน มาจัดสักอันนึงก่อน นี่ โอเค เหลือแค่จัดให้มันตรงนะครับตอนนี้ อ่ะ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากครับ ไม่ได้ยาก ไม่เกินความสามารถ แต่เดี๋ยว ตรงข้างนอกนะ เราจะต้อง น่าจะต้องปีนนะครับ น่าจะต้องปีนออกไปเนาะ ผมว่านะ น่าจะต้องตั้งนั่งร้านแล้วแหละ เนี่ย ตั้งสีฮัลโหล ผมจะตั้งตรงนี้ อ่ะ ตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ติดบ้าน ปึ๊บ โอเค พอก่อน ขึ้น ขึ้น ขึ้นไง นี่ ปึ๊บ สวย ปึ๊บ ไม่ถึง <laughs> มันติดมุมนิดนึง เสียดาย แต่ไม่เป็นไร โอเค เหลืออีกไม่กี่บานละ เหลือด้านนี้นะครับ ด้านหนึ่ง โอเค เหลือด้านเดียว ก็ตั้งนั่งร้านเลยแล้วกัน ด้านเดียวตรงนี้ โอเค ทีนี้มันบอกว่า buy stair ก็คือให้ซื้อบันไดนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราจะได้ติดตั้งบันไดแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จัดไป stair นี่ เอาเป็นสีไม้ให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ต้องปูด้วยไหมเนี่ย ขออ่านแป๊บนึงนะ Buy and insert wall profile Buy and insert wall profile อ๋อ นี่ไง wall profile ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สกรู โอเค กี่อันนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 14 อัน อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน เผื่อเกิน นี่ไง เกินชัวร์ๆผมนึกว่าตรงนี้มันซอยเป็นอันเล็กอันเล็กอะนะ ไม่ตกลงเป็นอันใหญ่ เวรกรรม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยขายเอา เอาแล้วมาซอยตรงนี้แทน เหลือตั้ง3อันเนี่ย สกรู อ๋อ มีตรงนี้อีก ผมลืมไปต้องมีเสาตั้งด้วยนี่หว่า ผมลืมไปเลย นี่ คือยังไงสุดท้ายมันก็ต้องใช้อีกหลายเส้นครับ ซื้อมาอีก10ไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่ม หมด 1 2 3 ขาดอีก3แท่ง ซื้อเป็น10เลย ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังมีเงินอยู่ 26,000 ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะซื้อบอร์ดนะครับ 1 2 บอร์ดอันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ซื้อบอร์ด 23 อันเนาะ เป็น plaster board ปะ น่าจะเป็น plaster board เนาะ ถ้าการคำนวณผมไม่พลาดนะ น่าจะพอดี เอ้า เกิน เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่พอนะครับ เพราะมันมีเศษเล็กเศษน้อยอีกนิดนึงเมื่อกี้ ก่อนที่จะปู plaster board ด้านนี้ได้ก็ต้องใส่อันเนี้ย ใช่ปะ ใช่ใช่ น่าจะอันนี้แหละ 4 อัน อ้าว ไม่ใช่ หรือว่าใช่ แป๊บนึงนะ ต้องไขสกรูอันนี้ก่อนครับ ถ้าไม่ไขมันใส่ไม่ได้ เนี่ย เห็นไหม ต้องไขก่อน ตรงไหนอีกไหม ตรงไหนอีกไหม ตรงนี้ โอเค ตรงนี้4อันแน่นอน เกินว่ะ อีก3อัน เราก็เอาแผ่นบอร์ดแปะ โห ไขยากเชียว ดูดิ อย่างไกลอ่ะ เสร็จไปฝาหนึ่งเนาะ แล้วก็เหลือฝาด้านนี้ครับ 1 2 3 4 5 อันนี้อันหนึ่ง ครบพอดี เป็นไงล่ะ สกรู เรียบร้อย แล้วทีนี้มันบอก buy and insert plaster board แล้วนี่หว่า buy and insert Mineral wool เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ insert plaster board เรียบร้อย if the partition wall are concrete by block and lay them load bearing wall ตรงนี้อาจจะต้องปูหรือเปล่า โอเค ซื้อมาเลย insulation สัก100 อัน เดี๋ยวผมต้องก่ออิฐนะครับ งานนี้ต้องก่ออิฐแล้ว คิดว่านะ ใช่ปะ หรือไม่ต้อง เอ้า มีด้านบนด้วยที่เป็นโปรไฟล์นะ นี่ไง ตรงนี้ก่ออิฐ ทำไมข้างล่างไม่ขึ้นให้ก่ออิฐ ช่างมัน เดี๋ยวเรามาเอาโปรไฟล์ตรงนี้ก่อนนะครับ ชุดหนึ่ง แล้วก็ โอเค บอร์ดอีก3อัน 6อัน บอร์ดอีก3โอเค บอร์ดนี้3 4ดิ หันก่อน หันก่อน เดี๋ยวต้องซื้อบอร์ดเพิ่ม ซื้อบอร์ดเพิ่ม1อัน เรียบร้อย มันไม่ถึง โอเค ดูก็ยัง อ้าว ต้องต่อเก้าอี้อยู่ดี เพราะไม่ถึง อ๋อ ถึงครับ เรียบร้อยสำหรับตรงนี้ ตรงนี้ก็ก่ออิฐเนาะ เดี๋ยวเราไปกวนปูนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ก่อเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ก่ออิฐนานมากแล้วอะ เป็นมอต้า รถ เดี๋ยวผมจะ ก่อไปก่อนนิดนึงนะ แล้วก็จะตัดไปเลยเนาะ เพราะว่าการก่ออิฐมันนานมากครับ นานแบบนานเลย นานจัดๆเลยอะ เดี๋ยว ก่อสักแป๊บนึงก่อนเนาะ แล้วทางเข้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย ทางเข้าบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วผมเดินอ้อมเพื่อ ปึ๊บ อิฐ ซื้อมาสัก100ก่อนเนาะ ผมเอาทีละฝาเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องถือเก้าอี้อีกแล้วเนี่ย เพราะว่า ความสูงมันไม่ได้ เนี่ยผมต้องวางเก้าอี้อีกแล้ว ปูนพอไหมเนาะ กดผิดกดผิด ตรงนี้มันไว้เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็น ดินเทล ไหม ผมต้องก่อตรงนี้ให้เสร็จก่อนสินะ มันจึงจะรู้ว่าตรงไหนเป็นอะไร เนี่ย เดี๋ยวรู้เลย คือเอาง่ายๆว่าต้องก่อทั้งชุดนะครับ มันจะ ไปต่อข้างบนตรงนี้ได้นะ เพราะถ้าไม่ต่อทั้งชุดอ่ะ มันจะขึ้นข้างบนตรงนั้นไม่ได้ อิฐหมด โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเสร็จแล้วเลยครับ
After all, the building looks nice and solid.
โอเค
You did really well. Oops.
เสร็จ เรียบร้อย
I hope the client won't notice we need to narrow down the number of used screws and door hinges.
นะครับ ก็ภารกิจ นี้ก็
Let's hope he never finds out.
ใช้เวลาไปไม่มากเท่า
Now,
ไหร่เนาะ
it's time to return home, buddy. Yeehaw!
แต่ผมว่าภารกิจหน้าน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เอาเป็นว่า เราทำ part ละภารกิจนะ เพราะว่าภารกิจนี้ก็กินเวลาไป เกิน 20 นาทีแล้วนะครับ ชัวร์ๆนะ แค่ภารกิจเดียวนะ แล้วอย่าลืมว่าภารกิจเนี่ย มันคือภารกิจสุดท้ายเนี่ย ผมว่า น่าจะใหญ่อยู่นะ มันบอกว่านะครับ building a wall house นะครับ The client is looking for company put up small house ก็เหมือนให้สร้างบ้านเล็กๆนะ แล้วก็ มันไม่บอกรายละเอียดอะไรเลยนะครับ หมายถึงรายละเอียดการก่อสร้างนะไม่ได้บอกอะไรเลย แค่บอกว่า เนี่ย A Little House ก็คือการสร้างบ้านเล็กๆนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะต้องสร้างบ้านแบบตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ในบ้านหลังเล็กๆ ที่ในพื้นที่ 7x7 นะครับ ซึ่งพื้นที่ 7x7 มันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่ไซส์ 7x7 นะ อันนี้เราแค่เข้าไปดูนะครับ อันนี้เราเข้าไปดูเฉยๆนะ ว่า 7x7 มันจะใหญ่สักแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็เลือกแบบแปลนก่อนเนาะ เป็นแบบแปลนที่ 7x7 สมมติแบบนี้แล้วกัน confirm สิฮัลโหล นี่ 7x7 ไม่เล็กนะครับ ดูดิ เนี่ย 7x7 ไม่เล็กนะ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ ในส่วนของภารกิจสุดท้ายแล้วก็ part หน้าเนี่ย ผมจะเอาให้จบใน contract ที่ 10 เลยนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจบนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย